พูดมากเรามาเก็บกันเถอะ โอ้ทุกคน อันนี้ทุกคนอู้ยลูกใหญ่มากอุ้ย โอ้ยทุกคน ต้นแอปเปิลทั้งนั้นเลย ต้นแอปเปิลทั้งนั้นเลยโอ้ยดกจังเลยโอ้ย ที่รัก โอ้ยแอปเปิลข้างทางเต็มเลยค่ะ เย้ในที่สุดแล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนได้พาทุกคนมาเก็บแอปเปิลข้างทางดกกว่าที่บ้านอีกนะคะ อย่า ไปเราไปเก็บกันเถอะนะคะดีใจทุกคนดีใจไหมไปด้วยกันไปไปเถอะเรา สุดที่รักพามา นายช่างใหญ่ใจดีมากโอ้ยแอปเปิลทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนในนี่ก็จะเป็นฟาร์มผักเนาะ อันนี้เขาเก็บไปแล้วนี่ก็ต้นแอปเปิล เห็นมีต้นลูกพลัมด้วยลูกแพรก็มี โอ้ย ไม่ต้องปลูกละเก็บมันข้างทางนี่นะ กลับมาที่เดิมแต่ว่าเห็นต้นแอปเปิลเป็นสิบเลยทุกคนมันคะดู แอปเปิล แดงๆเอาต้นนี้ก่อนเนาะต้นนี้แดงมากเดี๋ยวไปเอาต้นนู้นอุ้ยต้นนู้นก็แดงแล้วที่ T Ning เก็บคราวที่แล้วนะคะยอมรับว่าตั้งใจมาเก็บ อุ้ยที่รัก อุ้ยแดงมากๆเลยในช่างดีนะ คนเฮียเหรอ อุ้ยต้นนี้แดงมากเลยทุกคน โอ้ นู่นน่ะต้นนั้นน่ะที่หนิงเก็บวันนั้นน่ะตอนนั้นยังเขียวๆอยู่เลย นี่แดงแล้วอุ้ยเริ่มแดงอีกแล้วพวงนี้เห็นไหม เอ๊ะ นู่นน่ะแดงๆทุกคนดูข้างบน โอ้ย ดูค่ะดูดูดู รับว่าตั้งใจมาเก็บ นี่ทุกคน ดูนี่ดูข้างบนนี่โอ้ยดกมากๆเลยตรงนู้นก็จะมีนู่นนะคะเป็นทางยาวไปนู่นตั้งแต่นู่นมาตรงนู้นเนี่ยก็จะเห็นเป็นต้นพลัม ต้น อ่าลูกแพร ต้นแบบทางนี้ก็จะไป เนี่ยนะคะไปทางอีกเมืองหนึ่งไปทางอีกเมืองหนึ่งนะทุกคนพูดมากเรามาเก็บกันเถอะ ทุกคน โอ้ย โอ้หล่นตกน้ำ โอ้ยโอ้ยหล่นหล่นหล่น ตกน้ำเลยแดงๆ อืมดูลูกนะ ใหญ่ๆ โอ้ยดูดิค่ะโอ้ยมีแต่ต้นดกๆเต็มไปหมดเลย นั่นน่ะข้างบนนู่น ทุกคนมาเก็บด้วยกันเร็ว โอ้ยเต็มเลย มาค่ะทุกคน โอ้ยหก นี่ทุกคนอู้ยลูกใหญ่มากอุ้ยโอ้ยใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ผลใหญ่ๆทั้งนั้นเลย คนข้างบนแดงเต็มเลย โอ้ยทุกคนเอ้ยสะออนโอ้ย ได้ที่พวกหลุดนี่ก็ได้ อืม มาเลย อืมแอปเปิลข้างทาง ดกเต็มเลยดกกว่าที่บ้านอีกค่ะทุกคนดู ข้างบน ลมพัดต้องขออภัยนะคะทุกคน เสียงจะดังหน่อย ลมพัดแรงวันนี้ เต็มเลยทั้งวิ่งหอบ หอบเลยอู้เหงื่อแตก ไปกันต่อ นี่ก็ต้นแอปเปิลทั้งนั้นเลยทุกคนโอ้ยเต็มต้นเลย เฟอร์ เป็นทางสดชื่นเนาะทุกคนนี่ก็เป็นทุ่งข้าวสาลี แถวบ้านที่หนึ่งอากาศสดชื่นโอ้ต้นนี้เต็มเลยดูเต็มเลยค่ะทุกคน โอ้ยเต็มต้นเลยเต็มทางนั่นน่ะเห็นไหม สวย อีกคุกเข้ามา เยะ มา คอม กลับบ้านเรารักรออยู่ ทางเลยทุกคนแอปเปิลทั้งนั้น ไอที่รัก ฮะ เนี่ย โอ้ยทุกคน เต็มต้นเลยดูโคนแอปเปิลดิ ดกจนเอ็นโอ้ ที่รัก
Hm?
เฟลเนี่ย
Probieren.
แอปเปิลทั้งนั้นเลยทุกคน
Ja, kann ja noch mal kommen.
มิดฟ้าหลาดโอ้ต้นนั้นเล็กๆเต็มเลย
Mhm.
โอ้ย ขับไปทางไหนก็จะเจอแต่ต้นแอปเปิลค่ะทุกคน เยอะมากโอ้ดูนะที่รัก
Hm.
Alles Apfel
Hm.
พาทุกคนทัวร์ ดูต้นแอปเปิลข้างทางค่ะทุกคน ทางนั้นเลย เพื่อนๆที่น่ารักนี่ที่หนึ่งพามาเที่ยว
Und
โอ้ยลูกแพรเฟย คูนี่ that's out
Bleibe.
โอ้ทุกคน โอ้ยวิวชื่นเอาสีคุกมาวิวสวยมากเลยจากแอปเปิลเราก็จะมาเก็บเห็ดกัน <laughs> โอ้เห็นป่าแล้ว ใจมันลอยไปหาเห็ด แต่ไม่มีหรอกทุกคนเพราะว่าอากาศแห้งแห้งมาก โอ้ยป่าวิวข้างทางทุกคน แถวบ้านทีหนึ่งเป็นอย่างนี้แหละ เป็นแถบชานเมืองธรรมชาตินะคะ ในตัวเมืองใหญ่ทุกคนจะไม่ได้เห็นแบบนี้เนาะ เนี่ยธรรมชาติสุดๆ สูดอากาศ
Nee, bitte nicht. Bitte nicht singen.
ขอร้องเพลงหน่อยให้ฟัง
Nee.
รักรักเธอไม่มีหมด มากมายไม่มีหมด
Nicht singen, bitte nicht.
<laughs> โอเค เราจะไป
Plus zehn Euro, wenn du aufhörst.
หา ดังค่ะ บอกให้หยุดร้องจะให้เงิน สี่ร้อยบาท เดี๋ยวเราจะไปหาร้านกาแฟกันนะคะ ซึ้งน้ำตาไหล ทุ่งสีเขียวสดชื่น โอ้ยทุกคนท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยค่ะ กลับบ้านเราหิวแล้ว โอ้ยดูค่ะทุกคน เยอะเลย <laughs> นี่ไม่ได้ตั้งใจไปเก็บนะคะ อันนี้คืออีกต้นหนึ่ง อันนี้คือต้นแรกที่หนึ่งสอย ใช้ไม้สอยเนาะ ทั้งสอยทั้งวิ่งนะ <laughs> กลัวคนเห็น แล้วก็นี่เป็นอีกต้นหนึ่งที่มีเพื่อนฝรั่งเขาเป็นคนตุรกีนะ ผมดำนะคะ เขาขับรถผ่านมาแล้วเขาบอกว่าต้นนี้อีกเมืองใกล้ๆนะ ต้นสุดท้ายอร่อยมากเลยก็เลยเอามาชิม อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งที่ไปเก็บมีหลากหลายสายพันธุ์มากทุกคน เนี่ยนะคะ เวลาเก็บแอปเปิลนะ ให้วาง อย่าให้หล่นร่วงนะคะ พอหล่นแล้วก็จะช้ำ และเวลาวางนะ อย่าซ้อนทับกัน จะเก็บได้นาน นานเป็นหลาย เป็นเดือนนะคะ เดือนสองเดือนนะที่นิ้งเก็บนะคะ นี่เห็นไหมเจาะแล้ว เอาแยกออกมา มันมีลูกที่หล่นด้วยนะ ก็ต้องแยกออกมานะคะ ช้ำๆ เดี๋ยวจะเน่าแล้วพอเน่าแล้วก็จะติดกันลามไปหากันเลย ทุกคนดูลูกสวยมาก นี่ที่ไปเก็บมาค่ะทุกคน มันเป็นแค่เศษเสี้ยวเท่านั้นนะคะ ทุกคนสามารถเอาสิบล้อไปใส่ได้เลย แต่ที่นี่แบบเป็นอะไรที่ยุ่งยากเยอรมันเป็น นอกจะไปให้ร่วงทำไมนะคะ ก็คือในช่างบอกว่าถ้าแบบเราไปเก็บเงี้ย คนเห็นก็จะแบบเอ้ยเธอยังเก็บได้อะไรเงี้ย แบบที่จริงมันก็ต้องเออไปแจ้งนู่นแจ้งนี่แต่มันก็ไม่มีคนเก็บไงคะ แล้วก็ปล่อยให้มันร่วง ก็น่าเสียดายมากๆ ที่หนิงจะเอาพยายามจะเก็บ ไปเก็บไปเก็บ แล้วก็จะพยายามถนอมเอาไว้ให้ได้ทานนานๆดูค่ะทุกคน ลูกสวยมากเลย โอ้ยแดงๆเลยอ่ะ ทุกคนดู เสียดายเนาะ เดี๋ยวชิหนิงมาชิมให้ดูนะคะ อันนี้จะต้นแดงต้นแรกที่ไม่ได้ทำคลิปให้ดู แต่เป็นต้นที่จอดรถจอดไกลๆ มันมีเหมือน เหมือนเน่าๆแต่ยังมีเปรี้ยวๆอยู่นะ สงสัยยังไม่ได้สุกมาก แต่อันเนี้ยคงไม่ดองค่ะ จะเอาที่เขียวๆนี่ดอง เดี๋ยวว่างก่อนนะ จะไปทำเค้ก ทำเค้ก ทำเค้ก เฮ้ย ที่บ้านเราไม่ดก เราไปเก็บข้างทาง ทีหลังเราไม่ต้องซื้อมาปลูก <laughs> เราไปเก็บข้างทาง เยอะมากทุกคนอยากที่พาทำคลิปนะคะ ยังไม่ทำคลิปหมดเลยนะ ถ้ารอบเมืองไปนู่นเนี่ยเยอะมาก ในช่างใหญ่พา T Ning ขับไป อันนี้เป็นต้นแรกที่ T Ning ไปเก็บตั้งแต่ครั้งแรกที่เอามาดองนะคะ ยังมีที่แบบเขียวๆอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเนี่ยที่เขียวๆหน่อย T Ning จะดอง แต่คือข้างบนเนี่ยโอ้โหเต็มเลยทุกคน แล้วก็เริ่มสุกแล้วเหมือนกัน เนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นเป็นอีกอุ้ยหลายพันมากเลยทุกคน <laughs> ถ้าเป็นเมืองไทยเนาะขายยังแพงๆนะคะ ไม่รู้ตอนนี้เขาขายเท่าไหร่ยังไง ลิลลี่ ทำอะไรลูก <laughs> ลิลลี่อยาก นี่ เพื่อนฝรั่งที่เขาขับผ่านมาเขาบอกว่าต้นเนี้ยอร่อยไปเก็บอีกเมืองหนึ่งใกล้ๆนะ แต่อันเนี้ยเป็นอีกลูกหนึ่งที่ต้นเล็กๆนะ ต้นเล็ก ยังไงก็ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการรับชมนะคะ T Ning จะพยายามพาออกไปนอกบ้านเยอะๆนะ เป็นอะไรที่เราได้เห็นอะไรเยอะแยะมากมายเหมือนกันที่เยอรมันนะคะ ซึ่ง T Ning ก็อยากพาทุกคนไป แต่ดองแอปเปิลเดี๋ยวไว้คลิปนะคะ คลิปหน้าละกันนะ T Ning จะพาดองนะคะ คลิปนี้มันจะยาวไปเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าติดหลายๆอย่างแล้ว ต่อไปจะเป็นการทำแกงเขียวหวานนะคะ เพราะว่าฟักไก่ไว้แล้ว ถ้าไม่ทำก็คงจะเน่านะคะ ทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ T Ning นะคะ ขอบคุณมากมายที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดเสมอมา ขอบคุณหวังว่าจะมีความสุขกับการรับชมนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ Auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ อุ้ยลินดี้ ลี่หนูจะกินใบไม้ไม่ได้แล้วลูก หืม ประชดอะไรแม่เนี่ย แม่ไม่เล่นด้วยใช่ไหมอืมอืมโอ้ยจุ๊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  ฮะ อะไรกัดเลยกัดมือแม่นี่หืม หืม